สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมมามาพี่น้องมามามื้อนี้ ได้เมนูเด็ดเมนูแซ่บพี่น้อง นะครับสู่พี่สู่น้องเฮากินข้าวครับผมมาพี่น้องบ่าวยะจัดการไปแล้วพี่น้องเทเลยมา เฮ้พี่น้อง ตบครกใหญ่พี่น้องวันนี้โอ้ย มื้อนี้ครกใหญ่พี่น้องไป โอ้โห อื้อหือ อ้าย อื้อหือ เสียงขูดครกมาพี่น้องครับผมตอนนี้บ่าวยะพี่น้องเทใส่จานแล้วพี่น้องนี่นะครับตำขาไก่แซ่บๆพี่น้อง โรยด้วยเม็ดกระถินพี่น้องนะครับ โรยด้วยเม็ดกระถินพี่น้องตามใจชอบนะครับ รสจัดจ้านพี่น้อง ส่วนผักเครื่องเคียงพี่น้องบักแตงพี่น้องนี่ ผักเกษตรกระถินมันเฮาพี่น้อง ผักกาดขาวพี่น้อง ผักกระถินเนี่ยของเขาเลยพี่น้อง ตัวคำใหญ่ เป็นว่า ไปพาพี่พ่อน้องลงมือครับผม อืมแซ่บ เนาะ อืมแซ่บหลาย เนาะขาใหญ่ๆครับผม มาครับมาครับพี่น้องครับ อืมสิว่าได้ของแซ่บบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินเนาะ อ่ะครับผมใส่ปาก อืม อืมเอาใส่มือครับนี่ น้ำอ่ะ อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม แซ่บหลาย นี่ลอง อืม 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 อืมแซ่บ อืม เบียร์ใส่เส้นทำไมหนองตัว เส้นใส่หน่อยครับ อืม มะเขือเทศพริกหลังมังพริก อ่า เบิ่งน้ำมันพี่น้อง อืม อืม แบบ อืม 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 พี่น้องครับมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องทางอื่นทางไกลครับผมทางโลกโซเชียลทางต่างประเทศเนาะ กินกับบายะนี่ตำตีนไก่พี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บ ผักเกษตรมันเข่าเลย เนาะ ตุ๋นเปื่อยๆพี่น้อง โอ้ แซ่บเลย โอ้พี่น้อง ลมหนาวพัดมาพี่น้อง เศร้าหนาวแล้วล่ะเผ็ด อืม อืม อ๋อ เรื่องเผ็ดตึงแซ่บพี่น้องครับผมมามามา อ่ะคำสุดท้ายพี่น้องครับยังไงดูดดูดตีนไก่ อืม อืม โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องนะครับกินตำตีนไก่พี่น้องเผ็ดๆนี่ครับโอ้ยสูตรมันนี่ ผักเกษตรผักกาด บักตงบักแตงพี่น้อง โดดตีนไก่โลนึงอ่ะพี่น้องโลนึงครับเนี่ย โอ้โหโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้บ่าวยะนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากสนับสนุนกันต่อๆไปนะครับวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ